โอไฮโอโกไซมัสคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะคะ ลองมาเข้าครัวทำอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ พูดถึงอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าเป็นอาหารยอดนิยมเลยนะคะสำหรับคนไทยเราค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ก็จะเห็นร้านขายอาหารญี่ปุ่นอยู่เต็มไปหมดเลยละค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ อาหารญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะคะ ราคาไม่แพง เราก็สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ วันนี้เอาใจคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นด้วยเมนูยากิโซบะค่ะ ส่วนผสมที่ต้องใช้นะคะ อยู่ทางด้านหน้านี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณผู้ชม ยากิโซบะก็ต้องมีเส้นยากิโซบะค่ะ นอกจากนี้ก็มีผักด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอท กะหล่ำปลี ข้าวโพดอ่อน ต้นหอม เห็ดหอม กระเทียมค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์เราก็จะมีกุ้ง ปลาหมึก น้ำซุป พริกไทย น้ำมันงา น้ำตาล แล้วก็โชยุญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปลาทูน่าในน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากระเทียมมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ค่ะ กุ้ง ปลาหมึก แล้วก็นี่เลยค่ะ ปลาทูน่าในน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ เปิดฝาออกมานะคะ บีบเอาน้ำออกก่อนค่ะ แต่ไหนๆนะคะ เมนูยากิโซบะเนี่ยเป็นเมนูผัดอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องบีบน้ำมันออกให้หมดนะคะ เหลือไว้บ้างค่ะ ก็ยีนะคะ ปลาทูน่าค่ะ อย่างอาหารญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยเขาจะทานกันเยอะมากก็คือพวกปลาแล้วก็ผักนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยนะคะ ที่กูคิดว่าทำให้คนญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ อย่างปลาทูน่านี่นะคะ ก็มีประโยชน์มากๆค่ะ เพราะว่าเขามีโปรตีนสูงมาก แล้วก็มีไขมันต่ำด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะเขาก็จะมีเจ้าโอเมก้า 3 ค่ะ ซึ่งเป็นไขมันที่ดีมากๆเลยนะคะ กับตัวเราค่ะ จะมีอยู่ก็ในพวกปลาทะเลน้ำลึกนะคะ หรือว่าในถั่วบางชนิดเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราได้ทานโอเมก้า 3 บ่อยๆนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีค่ะ สมองของเราก็จะแข็งแรงนะคะ ความจำดีค่ะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ทำให้เรามีหลอดเลือดที่แข็งแรง หลอดเลือดที่แข็งแรงแล้วดียังไงใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าทานปลาแล้วดีกับสุขภาพจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เนื้อสัตว์เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เริ่มจากกระเทียมก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราใส่นี้ลงไปเลยค่ะ กระเทียมนะคะ ตามด้วยเนื้อสัตว์ค่ะวันนี้นะคะ เป็นยากิโซบะทะเลค่ะ เราใส่ปลาหมึกนะคะ ใส่กุ้งด้วยค่ะ พอเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าอาหารทะเลพวกนี้นะคะ ถ้าผัดนานๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกระด้างนะคะ แล้วก็เหนียวไม่น่าทานค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ยากิโซบะก็ต้องมีเส้นยากิโซบะนะคะ น้ำซุปค่ะที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ เส้นยากิโซบะนะคะ คุณผู้ชมสุกง่ายมากค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ และเขาก็จะดูดเอาน้ำซุปเนี่ยเข้าไปในเส้นด้วยนะคะทำให้รสชาติอร่อยน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ พอเส้นเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ตามด้วยผักเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ อาหารญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใส่ผักเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในซูชินะคะ หรือว่าในพิซซ่าญี่ปุ่นค่ะ ในข้าวหน้าต่างๆนะคะ นี่เราก็ใส่ผักลงไปตามใจชอบเลยค่ะ แครอทนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ผักเนื้อแข็ง กะหล่ำค่ะ เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ นิดหน่อยค่ะสำหรับอาหารญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องใช้ซอสปรุงรสญี่ปุ่นค่ะ หรือว่าโชยุญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปนิดเดียวก็พอนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ อาหารทะเลนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ กุ้งปลาหมึก และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลาทูน่านะคะ เนื้อแน่นๆเต็มคำค่ะ ผัดเข้าที่แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอม และก็น้ำมันงาค่ะคุณผู้ชม น้ำมันงานี่นะคะสำคัญมากเลยค่ะ มันจะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่หอมหวานแล้วก็น่าทานสุดๆเลยละค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยากิโซบะนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะคุณผู้ชม ไปค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเมนูอาหารญี่ปุ่นที่ใครก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ กับยากิโซบะค่ะ ได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์กับสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งข้อมูลและผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ TUF นะคะ ลองไปทำทานที่บ้านกันดูนะคะ รับรองว่าต้องติดใจค่ะ ส่วนช่วงหน้าเราจะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรมาฝากนั้น ต้องติดตามชมนะคะ